คุณขาวันนี้วันมาฆบูชานะคะ กำลังจะขับรถไปวัดกัน เราก็ไม่ค่อยได้ทำกับข้าวเองหรอกเราก็ หุงข้าวหอม แล้วก็ ไปซื้อกับข้าว มีอยู่ร้านหนึ่งที่เขาก็ทำ อร่อยอะ มาตรฐานเขาตลอดคือ ไม่ใช่ว่าบางเจ้าเนี่ยอร่อยบางวันบางวันไม่อร่อยไงแต่เจ้าเนี่ยเขามาตรฐานดี เดี๋ยวเราจะไปแวะซื้อกัน แล้วก็จะไปวัด แล้วก็จะ วันนี้ก็คงจะต้อง สวด คาถา ท้าวเวสสุวรรณเนาะ
สระบุรี
แล้วก็ ต้องซื้อดอกกุหลาบ9ดอก ธูป9ดอก สวดบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณ9จบ โอ้มอเตอร์ไซค์ก็เนาะ เด็กๆอะแล่นฉวัดเฉวียนกันน่าดู ไปตรงเทศบาลดีกว่าตรงนี้เยอะแต่ว่า เขาไม่มีมาตรฐานอะไม่ชอบ เดี๋ยวลองส่องกลับไปดูทางโน้นดูสิ ว่าเขาจะต่อกันให้เราไหม